เริ่มต้นคำแรก เรามาสะกดพร้อมกันเลยนะครับ กอโอะโกะไม้ตรี อ่านว่า โกะ ตอโอะโตะไม้ตรี อ่านว่า โต๊ะ บออูบูไม้ตรี อ่านว่า บู น้องๆ ตั้งใจอ่านคำที่มีวรรณยุกต์ไม้ตรีผสมอยู่ได้ดีมากเลยครับ และเพื่อให้น้องๆ เก่งขึ้น เราจะฝึกอ่านกันอีกครั้ง พี่เอมขอให้น้องๆ พลิกหนังสือไปหน้าต่อไปเลยนะครับ เก กอเอเกไม้ตรี อ่านว่า เก เจ จอเอเจไม้ตรี อ่านว่า เจ เกา กอเอาเกาไม้ตรี อ่านว่า เกา เจ้า จอเอาเจาไม้ตรี อ่านว่า เจ้า ตื้อ ตออือตือไม้ตรี อ่านว่า ตื้อ ยอดเยี่ยมเลยครับน้องๆ กิจกรรมสุดท้ายที่พี่เอมนำมาฝากคือ เราจะมาช่วยกันฝึกอ่านคำหรือกลุ่มคำกันนะครับ น้องๆ อ่านตามพี่เอมก่อนนะครับ จุ จ๊ะ จั๊ว ป๊า ตุ๊ตะ พี่เอมขอให้น้องๆ อ่านพร้อมกันกับพี่เอมเป็นรอบสุดท้ายนะครับ จุ จ๊ะ จั๊ว ป๊า ตุ๊ตะ ขอให้น้องๆ ตั้งใจฝึกการอ่านให้ดีอย่างนี้ต่อไปครับ และพบกันใหม่ในเรื่องต่อไปนะครับ สวัสดีครับ